บ้านร้างในญี่ปุ่นพุ่งเป็น 9 ล้านหลังแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องของบ้านร้างไปจนถึงเมืองร้างกำลังเป็นปัญหาสำคัญอันใหม่ของโลก ทำไมผมจึงพูดว่าเป็นปัญหาใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยได้ยินแต่ว่ามีบ้านไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของประชากร เพราะว่าคนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาอย่างต่อเนื่องใน 5 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันครับ ประชากรลดลงเป็นอย่างมากทั้งเรื่องของอัตราการตายมากกว่าอัตราการเกิด แล้วก็การอพยพย้ายถิ่นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นความต้องการของที่อยู่อาศัยก็ลดลงไปตามลำดับในพื้นที่ที่ประชาชนย้ายออก หรือว่าประชาชนเกิดน้อยกว่าตายนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดพร้อมกันทุกที่ไงครับ มันเริ่มต้นในเวฟที่ 1 คือในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมก่อนนะครับ คนชนบทที่เคยเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มีแรงงานมากในหนึ่งครอบครัวเพื่อทำพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่ได้เนี่ยขนาดครัวเรือนลดลงแล้วก็คนวัยหนุ่มสาววัยแรงงานครับ ได้อพยพเข้าไปหาโอกาสในการทำงานที่มั่นคงและมีผลตอบแทนมากกว่าในพื้นที่ชนบท และเกษตรกรรมก็คือไปอยู่ในพื้นที่เมืองนะครับ ก็เกิดบ้านร้างในพื้นที่ชนบทแต่ณเวลานั้นครับ บ้านในเมืองขาดแคลนเพราะว่าคนชนบทเข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้น ต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นในขณะที่องค์ประกอบต่างๆของเมือง โดยเฉพาะยิ่งโครงสร้างพื้นฐานและจำนวนที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอต่อคนที่เพิ่มขึ้นจากการย้ายถิ่นฐาน แต่ในเวฟที่ 2 ครับ ในเมืองวิถีใหม่ก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบของที่อยู่อาศัยและวิถีของการอยู่อาศัยนะครับ จากปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ดินราคาแพงมากขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ปัจจัยเชิงสังคมก็คือ ครัวเรือนหรือครอบครัวเนี่ยมีขนาดเล็กลงที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน episode ที่ผ่านๆมาว่าณปัจจุบันเมืองขนาดใหญ่ในโลกกำลังเจอปัญหาศัพท์เทคนิคใหม่อีกอันหนึ่งก็คือ single person household ก็คือไม่ใช่ครอบครัวเดี่ยวที่แบบมีแค่พ่อแม่ลูกนะครับ3คนหรือว่ามีแค่ partner ผัวเมียกัน2คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่ากลายเป็นครอบครัวที่มีคนเดียวในครอบครัวเลยครับ อยู่ในบ้านหรืออยู่ในคอนโดอยู่ในอพาร์ตเมนต์แค่คนเดียวไม่มี partner หรือใครอยู่อาศัยด้วยเลย แล้วในเมืองใหญ่บางเมืองเนี่ยขึ้นถึง 40% ของครัวเรือนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าสถาปัตยกรรมและรูปลักษณ์ของอาคารที่อยู่อาศัยแบบเดิมไม่ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบัน เช่นเราเห็นตึกแถวทั้งหลายในกรุงเทพเนี่ยนะครับที่ถูกทิ้งร้าง เพราะว่า สถาปัตยกรรมของตึกแถวไม่สอดคล้องกับความต้องการของธุรกิจและการอยู่อาศัยในรูปแบบใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เกิดบ้านร้างขึ้นในเมืองได้เช่นกันแม้ว่าที่อยู่อาศัยจะขาดแคลนนะครับ แต่มาดูปัญหาของญี่ปุ่นซึ่ง นับว่าเป็นปัญหาที่ทั่วโลกรับรู้และคนไทยก็ได้ยินข่าวนี้มานานแล้วนะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศตัวเลขของบ้านร้างเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2024 ที่ผ่านมานี้ครับ ว่ามีบ้านร้างรวมกันถึง 9 ล้านหลัง หรือว่า 14% ของบ้านทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่น 9 ล้านหลังนี่เยอะแค่ไหนทุกท่านอาจจะคิดไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าบอกว่า 1 หลังอยู่ได้ 3 คน 9 ล้านหลังก็จะรองรับประชากรได้ 27 ล้านคน ซึ่งเท่ากับประชากรของประเทศออสเตรเลียทั้งประเทศนะครับ ศัพท์ของภาษาญี่ปุ่นที่เรียกบ้านร้างเหล่านี้เขาเรียกว่าอากิยะนะครับ แล้ว อันนี้คือผลการสำรวจของรัฐบาลนะครับ แต่หน่วยวิจัยชื่อ Nomura Research Institute เนี่ยเขามีตัวเลขที่มากกว่านั้นครับ ผลการสำรวจของเขาบอกว่าไม่ใช่ 9 ล้านหลังหรอก แต่ว่า 11 ล้านหลัง แล้วดูจากโครงสร้างประชากรเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยแล้ว เขายังคาดการณ์ต่ออีกครับว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าจะมีบ้านร้างเพิ่มขึ้นเป็น 30% ณ วันนี้ตัวเลขของรัฐบาลบอกว่า 14% เท่านั้นแปลว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าจะมีบ้านร้างเพิ่มขึ้นอีก 1 เท่าตัวทีเดียวนะครับ ต้นเหตุของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตัวตั้งชัดเจนครับ ประชากรในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมลดลง ทั้งอัตราเปลี่ยนแปลงประชากรตามธรรมชาติก็คือตายมากกว่าเกิดนะครับ แล้วก็เกิดการย้ายออกของประชากรในพื้นที่ชนบท โดยเฉพาะยิ่งวัยแรงงานครับ ไปหาโอกาสการทำงานที่ดีกว่าในพื้นที่เมืองใหญ่ทั้งหลาย พ่อแม่ตายไปลูกหลานก็ไม่อยากอยู่บ้านเดิมแล้วครับ เพราะว่าตัวเองทำงานในเมืองหรืออีกเหตุหนึ่งครับ ไม่สามารถอยู่ได้ เพราะว่าภาษีมรดกแพงครับของประเทศญี่ปุ่น ภาษีมรดกแพงมาก เขาอยากให้คนตั้งตัวด้วยตัวเองครับ เพราะฉะนั้นการรับของมาจากพ่อแม่เนี่ยจะเสียภาษีในอัตราที่สูงเป็นพิเศษ ภาษีที่ดินก็แพงครับ และค่าบำรุงรักษาบ้านเก่าแพงมากครับ ส่วนในเมืองก็มีปัญหาเช่นเดียวกันครับ แม้ว่าจะน้อยกว่าพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรม ทีนี้ลองมาดูว่า 9 ล้านหลังเนี่ยมันแยกเป็นสถานะอะไรบ้างนะครับ จากรายงานของรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นบอกว่า 9 ล้านหลังเนี่ย 4.4 ล้านหลังครับ มีประกาศให้เช่าตามสื่อและช่องทางต่างๆ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีคนเช่ามาเป็นเวลานานแล้วนะครับหรือว่าแทบจะไม่มีโอกาสให้เช่าเลยเพราะอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและแหล่งงานก็คือบ้านในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมครับไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ ในพื้นที่เมืองขนาดเล็กหรือพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมประชากรลดลงทุกปีครับก็นึกไม่ออกว่าใครจะมาอยู่ในบ้านเหล่านี้ที่ณวันนี้เป็นบ้านร้างแล้วนะครับ อีก 330,000 หลัง ประกาศขายครับแต่ก็ยังขายไม่ออกและที่น่าสนใจก็คือ 3.8 ล้านหลังจาก 9 ล้านหลัง ไม่มีสถานภาพครับ แปลว่าร้างเห็นเห็นครับเพราะว่าขายก็ไม่ประกาศขาย ประกาศเช่าก็ไม่ประกาศเช่าก็คือไม่มีใครอยู่ไม่มีใครสนใจจัดการกับมันเลยเพราะว่าลูกหลานไม่เอาแล้วตายไปแล้วไม่มีคนมารับต่อหรือถูกทิ้งเพราะว่าดูแลมันไม่ไหวนะครับเพราะว่า ต้นทางอีกประเด็นหนึ่งก็คือโครงสร้างของระบบภาษีและระบบสังคมของญี่ปุ่นครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ดินเปล่าเสียภาษีแพงกว่าที่ดินที่มีสิ่งปลูกสร้างที่ดินแปลงเดียวกันเนี่ยครับถ้าเป็นที่ดินเปล่า เสียภาษีแพงกว่าคุณสร้างบ้านบนนั้นซะอีกนะครับเพราะเขาอยากให้ใช้ที่ดินนั้นเพื่อการอยู่อาศัยนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งก็คือว่าไม่เหมือนบ้านเราครับที่มีการครอบครองปรปักษ์ที่เพิ่งมีข่าวใหญ่ผ่านไปนะครับบ้านถูกทิ้งร้างทั้งที่เป็นบ้านในเมืองแท้ๆแต่ว่า ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เทศบาลเมืองหรือว่ารัฐบาลนะครับเขาไม่ยอมปล่อยให้คุณทิ้งบ้านร้างไว้จนเกิดการครอบครองปรปักษ์แบบบ้านเรานะครับ เขาจะต้องตามหาเจ้าของบ้านมาทำการรับผิดชอบดูแลบำรุงรักษาบ้านให้อยู่ในสภาพที่ดีเหมาะสมและได้มาตรฐานครับไม่ใช่ถูกทิ้งร้างจน เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้เกิดไฟช็อตหรือว่าเป็นที่มั่วสุมหรือเป็นพื้นที่พาหะนำโรคหรือมีปัญหาอื่นๆและที่สำคัญครับต้องตามมาเสียภาษีด้วย เพราะฉะนั้นการมีบ้านอยู่เนี่ยมีค่าใช้จ่ายครับถ้าคุณไม่อยู่อาศัยกับมันก็มีค่าใช้จ่ายที่แพงอยู่และก็ต้องมีค่าบำรุงรักษาก็ย้อนกลับไปตะกี้ที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าไม่บำรุงรักษาเมืองก็จะทำการปรับคุณว่าคุณไม่ จัดการบ้านให้อยู่ในสภาพดีแต่ถ้าคุณรื้อทิ้งไปก็เสียภาษีที่ดินเพราะมันกลายเป็นที่ดินเปล่าครับแพงกว่ามีบ้านอีกมันกลายเป็นวงจรที่ไม่รู้จะจัดการยังไงกับบ้านร้าง ไม่ซ่อมก็เมืองก็ว่าเมืองก็เสียค่าปรับ หรือมันทิ้งเพราะไม่อยากซ่อมค่าบำรุงรักษาดูแลรักษาแพงไม่มีใครอยู่ก็เสียภาษีที่ดินเปล่าในราคาแพงอีก แต่ว่ามันก็ยังมีทางออกครับเพราะอย่างที่เราได้ยินข่าวครับว่ามีคนไทยรวยๆไปซื้อบ้านราคาถูกที่ถูกทิ้งร้างอย่างนี้ครับอยู่ในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับก็มีคนต่างชาติที่สนใจจะซื้อหรือใช้บ้านเหล่านี้เพราะว่าขายออกมาในราคาที่ถูกมากโดยเฉพาะยิ่ง บ้านแบบญี่ปุ่นแท้ๆหรือที่เรียกว่า โคมิงกะนะครับหรือว่าเป็นบ้านแบบตามประเพณีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นสร้างด้วยวิถีช่างของญี่ปุ่นนะครับก็มีทั้งคนญี่ปุ่นและคนต่างชาติเนี่ยมาซื้อเป็นบ้านเป็นบ้านพักในยามวันหยุดยาวบ้างนะครับหรือว่ามาปรับปรุงให้เป็นโรงแรมที่พักหรือประกอบธุรกิจ ต่างๆนะครับแต่ว่าการทำแบบนี้ก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็มีมาตรฐานของเขาจะ ซ่อมแบบบ้านๆโดยไม่ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานบางอาคารเก่ามากเป็นอาคารอนุรักษ์ไปแล้วด้วยจำนวนปีและอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นค่าบำรุงรักษาค่าซ่อมแซมมันก็แพงมากช่างฝีมือแบบโบราณถ้าคุณจะบอกว่าอยากสร้างบรรยากาศเพิ่มราคาขายหรือราคาเช่าบ้านในช่วงวันหยุดด้วยการเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นแท้ๆช่างฝีมือแบบโบราณก็ต้องเอามาครับแต่ช่างเหล่านี้ก็ล้มหายตายจากไปแล้วเยอะนะครับหรือที่มีอยู่ก็ราคาแพงมาก แต่ว่าตลาดของ บ้านเช่าหรือการขายบ้านให้คนต่างชาติเนี่ยครับกำลังไปได้ดี นักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็บ้านแบบนี้มีน้อยเพราะว่ากฎหมายของญี่ปุ่นจะทำให้เป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าที่พักที่เช่าเป็นโรงแรมขนาดเล็กได้ต้องอยู่ในสภาพดีและผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเขา เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดจากต้นทางว่ามีคนน้อยลงนี่คือสังคมผู้สูงอายุอย่างชัดเจนครับแล้วก็ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาเจอปัญหานี้ก่อนเรานะครับประเทศไทยยังไม่เจอปัญหานี้แต่อีกไม่นานนี้ก็ต้องเจอปัญหานี้แหละครับบ้านร้างเราก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้ว ถามว่าณวันนี้เนี่ยมีประเทศไหนที่เจอปัญหานี้บ้างนะครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขามีปัญหานี้มานานแล้วตอนนี้ผู้หญิง1คนนะครับผู้หญิงที่อยู่ใน วัยที่สามารถจะมีลูกได้เนี่ย1คนมีลูกเพียงแค่ 1.26 คนเท่านั้นนะครับในปี 2022 อันนี้คือข้อมูลแต่ว่าประเทศเกาหลีใต้ครับจากการสำรวจเมื่อปีที่ผ่านมาผู้หญิง1คนในวัยที่มีลูกได้เนี่ยมีลูกเพียงแค่ 0.72 คนเท่านั้นแปลว่าถ้าถึงวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้จากไปนะครับจะทิ้งคนใหม่นะครับคนเกาหลีรุ่นใหม่เอาไว้เนี่ยแค่ 0.7 คนเท่านั้น ไม่แตกต่างกันครับสิงคโปร์และไต้หวันผู้หญิง1คนก็มีลูกน้อยกว่า1คนไปแล้วแล้วก็ประเทศที่พัฒนาแล้วเจอปัญหาแบบนี้ทั้งนั้น เราก็ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างครับ อันนี้ได้รับข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักข่าวชื่อดังของโลก The Guardian นะครับเพิ่งลงเผยแพร่เมื่อวันแรงงานคือวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง ข่าวใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ ประเทศไทยดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตามหลังเข้าไปติดๆแล้วปัญหานี้เกิดกับเราแน่นอน เราจะรับมือกันอย่างไร แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ